ตีตี้
โตโต้
สามพี่น้องไดโนเสาร์ชวนพวกเราผจญภัย ตาตาอ่อนหวานสดใสมีจิตใจที่อ่อนโยน พี่ติตี้ฉลาดรอบรู้แก้ปัญหาด้วยสมอง พี่โตโต้นั้นชอบลอง สิ่งใหม่ๆที่ท้าทาย
ตาต้า
ตีตี้
โตโต้
ไดโนมหัศจรรย์
ตอนหุ่นยนต์มาชนกัน
เช้าวันนี้ตาต้าตีตี้โตโต้จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอีกนะ
ว้าว เช้านี้เยอบิล่าออกดอกสวยจังเลย
ใช่ เมื่อวานยังเป็นดอกตุ้มๆอยู่เลย
ดอกไม้นี่ช่วยให้โลกสวยสดใสจริงๆเลย
ว่างๆ เราเอาดอกไม้ไปปลูกตามถนนในหมู่บ้านกันดีไหม
ดีสิ อะ อะไรลอยมาน่ะ
ดอกไม้ของฉันติดไปกับหุ่นยนต์แล้ว
หุ่นยนต์สองตัวนั้นมาจากไหนนะเจน
เจมส์กับคิวเอาหุ่นมาแข่งกันน่ะ แบบเนี้ยต้องคุยกันหน่อยแล้ว
เห็นไหมว่าหุ่นของฉันบินเร็วกว่าของนาย
อ้าว มีดอกไม้ติดมาด้วย
หุ่นของพวกนายบินต่ำเกิน เลยไปเกี่ยวเอาดอกไม้มา ฉันว่าเจนเห็นต้องโกรธแน่ๆ ตีตี้พูดถูก พี่โกรธมากๆเลยแหละ
ฉันขอโทษนะพี่เจน ฉันไม่ตั้งใจนะ
ฉันก็ขอโทษ เราดวลความเร็วของหุ่นยนต์กัน ก็เลยไม่ทันระวัง
ถ้าจะแข่งความเร็ว คิวกับเจมส์ก็ต้องไปหาที่โล่งๆ เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วจ้า
เข้าใจแล้วจ้า
ฉันว่าเปลี่ยนไปแข่งอย่างอื่นเถอะ เช่นแข่งกันเก็บของเข้าที่นะ
แบบนั้นมันไม่สะใจนะสิ ฉันว่าเราเอาหุ่นยนต์มาสู้กันดีกว่า
ไม่อะสู้กันเดี๋ยวหุ่นยนต์พัง
เจมไม่กล้าเหรอ งั้นฉันไปแข่งกับคนอื่นดีกว่า
ใครบอกว่าฉันไม่กล้า มาเลยคิว
เดี๋ยวนะ จะแข่งอะไรก็ต้องกำหนดกติกากันก่อน
กติกาก็คือ หุ่นของใครล้มแล้วไม่ลุกก็คือแพ้
ได้เลย ลุย
หุ่นของนายกระเด็นไปแล้ว จะยอมแพ้ก็ได้นะ
ฉันไม่มีทางยอมแพ้ ลุยเข้าไป
ฉันว่าเดี๋ยวคนแพ้ต้องมีงองแงกันแน่เลย
พี่ว่าหุ่นของคิวอ่ะแข็งแกร่งกว่าของเจมส์นิดๆนะ
เย้ หุ่นของฉันชนะ ฮ่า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 
อุ้ย ฉันไม่เล่นกับนายแล้ว
บอกแล้วว่าต้องมีคนงองแง
หุ่นของนายก็พังไม่น้อยนะคิว
ถึงพังแต่ก็ชนะ ฮ่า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 
ฉันจะไม่เล่นกับคิวอีกต่อไปแล้ว
แข่งกันก็ต้องมีแพ้ชนะ คนแพ้ก็ต้องเอาจุดบกพร่องมาปรับปรุงตัวเองสิ
ก็จริง งั้นพวกนายช่วยฉันซ่อมหุ่นยนต์หน่อยนะ ฉันจะไปแข่งกับคิวอีก
จะแข่งกับฉันอีกเหรอ
ไม่กล้าแข่งหรอกคิว
ใครบอกว่าไม่กล้า หุ่นของฉันพร้อมตลอดเวลา
ลุยเข้าไปเลย
ดูเหมือนหุ่นของนายจะไวขึ้นนะเจมส์
แน่นอน ไม่อืดอาดเหมือนหุ่นของนายหรอก แล้วหุ่นฉันยังมีท่าไม้ตายด้วยนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอเจมส์
เจอกับลูกเตะฟ้าผ่าเปรี้ยงเข้าไป
ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เจ้าหุ่นยนต์ลุกสิ
ลุกไม่ขึ้นแล้วล่ะ ฉันเป็นผู้ชนะ
ฉันไม่เล่นกับเจมส์แล้วเฮ้ย
คิวพูดเหมือนเจมส์เลยอะ
ฉันจะไม่พูดแบบนั้นอีกแล้ว ถ้าแพ้ ฉันก็จะหาจุดบกพร่อง แล้วก็ปรับปรุงตัว
ไม่ใช่แค่นั้นนะ เจมส์ต้องเป็นผู้ชนะที่ดี ไปปลอบใจคิวซะ
ขอบใจที่เตือนนะ ไปละ
ถ้าน้องๆต้องแข่งขันอะไรก็ต้องเป็นผู้ชนะและผู้แพ้ที่ดีนะครับ